ฮัลโหล สวัสดีครับผม อยู่กับเต้ยรังสิมันต์นะครับผมมื้อนี้พี่น้อง ฤกษ์งามยามดีครับผม ตัดผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าร้านค้าสิเปิด ร้านตัดผมเปิดแล้วนะครับผม ถามว่าถืกใจบ่ทรงนี้ครับ มาอีกแล้วทรงเล็กน้อย คือบ่พี่น้อง หลังจากบ่ได้ตัดผมมา 2 เดือนพี่น้อง เข้า 2 เดือนแล้วล่ะพี่น้อง โดนเติบ กะสิประมาณนี้เด้อครับผม จักคือบ่บุ พี่น้องสิคุ้นบ่ แต่ผมก็ยังบ่คุ้นผมเจ้าของอยู่ <laughs> จักทรงอิหยัง ตอนนี้ถ่านัตตี้ซื้อเนื้อย่างอยู่นะครับผม ซื้อไปให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ สงสัยน่าจะแล้วพอดี โอ้ ทรงผมแหม มันคือบ่ล่ะพี่น้อง ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อิหยังเนาะบัดนี้
อันวิดีโอจักบาทก่อน ว่าตัดผมใหม่ว่าซั่น บางเทื่อก็จักสิ โอ้ย มันคือบ่นัด
คือ
อ้ายก็บ่คุ้นมาทรง
เดี๋ยวมันก็คุ้นดอก มันยาวมันก็คือเก่าแหละ คือเก่าแหละพี่น้อง
โอ้ เกือบเป็นสูนให้ช่าง
คือเก่าแหละพี่น้อง
โอ้ <laughs> บ่เป็นหยังเนี่ย เป็นคนที่ตัดผมยากอะนะ หลังจากบ่ได้ตัดมา 2 เดือนเนาะ ยากแหน่จักหน่อยในเรื่องผมนี่ ถ้าแบบว่าไปพ้อช่างบ่ถืกใจแหน่จักหน่อยนี่สิแบบว่า เป็นอยู่บ่ เคยเป็นบ่ เพราะเป็นคนที่แบบว่า ถ้าตัดร้านไหนต้องตัดร้านนั้นร้านเดียวจั่งซี้นะแต่บัดนี้ร้านพัดอยู่ไกลบาดนี้
แม่น 100 กว่าโลติ
สารคามครับผม หม่องร้านตัดประจำอีหลี แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็โควิดโคอันนี้เนาะ
พ่อ พ่อ พ่อ
มา อ๋อ ลองมาถ่ายรูปไปสิคุณพ่อ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งตั้งเด้อคุณพ่อเลย <laughs> ใจเย็นๆเด้อ ค่อยบอกค่อยจาเด้อคุณพ่อเด้อ ว่าเรามาตรวจสอบไปซื่อ เอา เฮามาเว้าเรื่องผมดีกว่าพี่น้อง อย่าไปเว้าเรื่องนั้น <laughs> มันสิถืก เพราะเป็นคนที่แบบว่าตัดยากจักหน่อยผมนี่
เป็นบ่ส่วงวะ
แม่น กันนายข่อยว่าอัน กันไปปุ๊บ โอ้ย เฮาบ่น่ากันให้โตเลยว่าซั่น เอ้า ผู้ใหญ่นี่ว่า โอ้ย บ่แม่นหนังศูนย์อยู่ว่าซั่น
กินมันศูนย์ติ
โอ้ย บ่ได้เรื่องผมนี่ จังว่าซั่นบ่ได้ตัดง่ายๆเด้อผมนี่ ได้บ่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ ใส่หนังสือหลายอย่างมาแล้วบ่
ข้างหลัง แปดชุด
ซื้อมาหยังหลาย ผู้ใดสิกิน
จัก
<laughs> ก็จังมานั่งถ่ายวิดีโอก็จังศูนย์นี่แหละ
ที่ยังศูนย์นี่แหละพี่
แต่ว่าก็ช่วยบ่ได้เนาะช่วงนี้มันไปไสบ่ได้ครับผม ร้านก็หายากก็ได้ตัดออกก็ไคแน่แล้วล่ะ ทรงมีแรงขึ้นจักหน่อย เอาหานอนอีกแล้วบักนัด ครับผมพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนจักบาทก่อนบัดนี้
คือเก่าแล้วพี่น้อง
ครับผม เดี๋ยวฮอดบ้านจังคุยกันครับผม
<laughs> อย่างนี้อย่างนี้ที่ไปใส่ดิ
กำลังเดินทางกลับครับพี่น้อง
เออ
มาเลยครับผม
ซื้ออย่างว่าแปดสุดบางคันนี้ บ่กินน้ำ
สิ้นดาด
บ่กินน้ำหมูได้ข่อยสิลดความอ้วนจะเสียข่อยบ่
โอ้บักนัด
จริงจังจริงจังนะนี่เบิ่งหน้าข่อยแม่อีหลีโลด
มีเห็นมึงกินเด้อบักนัด
บ่ต้องเฮ็ด
ตั้งไฟให้อย่างเดียวมันเนาะ
เออ
ไปได้บ่นี่ไปได้บ่นี่
เบรกทำไม
ไปได้บ่นี่ไปได้บ่นี่
ได้ได้ได้ สวัสดีครับรถพ่วง
สวัสดีครับอยากกินอะไรรถพี่น้อง รถหลายครับส่งคำดอก
อืม
โอ้ เอาเบิ่งนะพี่น้องผมเซ็ตผมกลับไปอาบน้ำนี่เซ็ตผมบ่ได้นี่ ที่สู้ในสร้างอยู่
เห็นว่าเออแอร์ถึงไหนด้วย
ผมมักหยังดอกอัน กันนายผมแล้วว่าอันโอ้ยน้องบ่น่ากันให้โตเลยว่าซั่น ได้ยินคำนี้มากูบ่อยากอันบ่อยากให้ตัดต่อเลยแหม แบบคือว่า ครับผม เอาที่เธอสบายใจว่าซั่น
เออ
จนแบบว่าอาจนโอ้ว่ะอีหยังวะ
เอารถไฟขึ้นหลายแถวๆนี้
หลาย
สามคันวะ
โอ้หลายคัน
เออ
แก้วพี่น้องอยู่ดีครับผม
แก้วพี่น้องแก้ว ระยะทางกลับบ้านเท่ากับประมาณ20 กิโลครับขี่รถมาเพื่อที่จะมาตัดผมร้านเดียวจนศูนย์มาที่ไอ้เตยว่า เบิดเติมมันตั้ง200 300
ว่าสิมาล้านเดียว
เออ บ่คุ้มกับส้มผมเลยบ่ นี่ครับพี่น้องทางกลับบ้านเฮา
รถมีอย่าง
มันก็สิฮอดหม่องอันนั้นอยู่ครับหม่องกันเขาไปในป่าได้เหลือบนดอกไก่แห้งครับพี่น้อง
ครับผม ตอนนี้พี่น้องกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับผม มาได้พี่น้องแต่ว่าทางอันอยู่นี่
เริ่มสิเข้าป่าแล้วตอนนี้
ทางสิเข้าป่าได้จังหน่อย
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิให้เบิ่ง
ช่วงนี้มันสิบ่ค่อยมีคลื่นดอกพี่น้อง
เบิ่งทางสิเป็นแบบในป่านิดนึงครับผมข้างหลังข้างหลังมีรถตามมาเห็นบ่คันหนึ่ง ซึ่งเขาสิเปิดไฟแล้วครับตอนนี้
โดนๆสิมีรถครับผม
เส้นนี้มันบ่ค่อยมีรถหรอกครับ เบิ่งเบิ่งข้างหน้า แล้วก็แซงแล้วครับรถ
แล้วก็จังส่งฝ่าว กูแก้ว
<laughs> แก้ว แบบนี้เลยแก้ว
เฮ็ดอย่างนั้น
ฮะ
เช้า
เช้าเช้า
เห็นอยู่ในป่าในดงก็มีผู้สาวอยู่ในพี่น้อง
เออ ตำเราไปเลี้ยงหรือเปล่าวะ
ฮะ
ขี่ตำเราไปเลี้ยง
โอ้ยไอ้ที่โบดเลยแบกขึ้นรถ
เออ
ไปเด้อพี่น้องมาเด้อ
จะกินอะไรอย่างบ่แม่ง
กิน
ไปว่ากิน
ไอ้บรถไอ้จอยแล้ว
แล้วก็คืนอีกแล้วก็คืนอีก
เห็นหน้ากู เอาก็กินแล้วค่อยไปเล่นเอามื้อนแหม
ไม่ได้สิเล่นอยู่แหม แต่ว่ามันคำหรอวะ
ไปเล่นมื้อน พัดมาหลายมื้อเลย ช่วงนี้มันมีแต่กิจกรรมพี่น้องของเลยบ่ค่อยได้ไปเล่นนะครับผม
เนียนอีหลีโรดเดอร์ มื้อนั้นก็ว่าห่อของอีก อย่างนี้ละค่อย
อ๋ออยู่ติ
ห่อตัวมื้อของมาอีกด้วยนี่ แต่มันขายดีอยู่หายเว้ยศูนย์แล้ว
ขายดีขายดีพี่น้อง
เออ
แป้งเขาใส่ดีอยู่เลยครับผมก็เคยใส่อยู่
ของแท้เนาะ
ของแท้นะมีแต่ละพร้อม
มีกล่องพร้อม
เออมีกล้องพร้อม
คัน คันผู้ใดสั่งแป้งไปแล้วแกะบ่ออกก็โทษได้เตยนะครับแล้วห่อดีบ่ครับ
<laughs>
พัน
ผมน่ะเป็นผู้นำอันเป็นผู้ห่อนี่
พันจนเทปเบิดม่วน
โอ้ผมก็ยัน มันแตกครับผมกันยันพี่น้องใส่บ่ดีเนาะ ก็จะ
พันจนเทปเบิดม่วนเนาะคิดเบิ่งโลด
เอาไปกันแบบว่ามันเป็นการกระแทกนะครับผมกัน
อืม
เห็นว่าจะไหนเนาะพี่น้องกัน อย่ามันแตก แต่ว่าถ้าผู้ใดขี้ข้านแกะก็เอาไว้ไปอัน เก็บไว้เด้อพี่น้องเด้อ
คันผู้ใดโชคดีก็สิได้ลายเซ็นผู้ใหญ่บ้านลงไปในกล่องแป้งนะครับผม
แม่นครับผม มีลายเส้นพร้อมบ่เลยนี่
แม่นแม่นคันสั่งมาก็สิเซ็นให้
อืม
เซ็นใส่แมสหรือเซ็นใส่กล่องแป้งก็ได้นะ
อ๋อ
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมา
โอ้ดีเนาะ ซื้อแป้งพร้อมลายเส้นเนาะ
ตรงไปเลยตรงไปเลยเต้ย
อืม
มันว่าโค้งอันตราย
เป็นบ้าเลย กระจองแต่แม่มันก็ลงไปแลนแต่แม่
อี พี่นุชลงหลายรอบเลยบางนี้ นี่ ผู้ใดรู้จักพี่นุชสี่ครับรู้จักอยู่ดอกพี่มองนี่เรามองคว้างเนี่ยพี่นุชลงดีดี มันเป็นโค้งนะ
บ่เราลงไปวัดซื่อๆ
แล้วไปนอนเล่น
โอ้บาปเรา
ลงไปวัดคว้างมันกว้างมาสิ กูลงไปนอนเนี่ยไม่ใช่ไรมานอนสิ
<laughs> มันก็สิเว้าพื้นเรื่อยแต่บัดนี้
เราไปอยู่บ้านหรอกวันนี้
วันนี้พี่นุชซี่ไม่อยู่บ้านนะครับผม
แอดมินหลวง
แอดมินใหญ่ แอดมินกับแอดมินกี่เราพี่น้อง บ่เว้าหลายดอก
อีหลี กินแล้วยกเหล่าแล้วยกเธอเดียวฉันเบิร์ดเลยไหม
โอ้
โอ้โหอะไรดอกตัดออกเลยเลย
บ่ตัด รุ่นเลี้ยวรุ่นเลี้ยว
<laughs> ได้เหรอ เปิดมากระจายนะบัดนี้ อย่างตีไม่สูงใช่ยัง อ๋อ
โอ้ไอ้เพิ่งเปิดไฟมา
มันบอกให้เขาเปิดไฟ
สวัสดีครับพี่น้อง
ป้องไป ยังคือต้องเอิ้นว่าพี่น้องป้องปาย
จ้ะ
เออ
สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับผมตอนนี้ก็สิค่ำแล้วครับผม
ค่ำแล้ว
ผมซื้อว่าจะขับรถซิ่วครับ
อืมเขา
บ่ได้ฝ่าวน้ำไผ
ผู้ทายกินได้ยากกระทาอยู่ติ
ผู้ตายกินอะไรอย่างกระทาจนตอนนั้น ชาจนเท่าแล้วคือพี่น้องอยู่บ้านเนาะ
เออกระเทาเขากระเทาแล้วล่ะ
ว่าอะไรดอก เอ้าผู้ใดล่ะ
อันบอกว่าอันใหญ่ต่อยนะ
โอ้ยตายบ่
เออแล้วกระเทาแล้ว ไปสิว่าหัวหน้าเฒ่าเลยไผว่าเราเฒ่าหรือหัวหน้าเราบ่ได้เฒ่าเด้
เฮ้ย บ่ได้ว่าเด้นั่นมันคือยิ้ม
ไผเราบ่ได้เฒ่าเด้ผู้ใดว่าเราเฒ่าเขาบ่เคยว่าเราเฒ่าจักเที่ยเราเฒ่าหม้องใด
โอ้ จริงว่าคักแท้
อีหลี เอาจะสวย
นั่นนั่นมันบอก
<laughs> เอาล่ะพี่น้องใกล้ฮอดบ้านแล้ว
ครับผมตอนนี้ก็สิฮอดแล้วล่ะ
ฝาก เออ
ก็ฝากติดตามด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมช่องเต้ยรังสิมันครับผมประกาศนัตตี้สีอีสานพี่น้อง
ครับผม โอเคครับผม
อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อฝากด้วยนะครับผม
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมฝากไว้ในอุ้งตีนกันเลยครับผม
ครับผม
สักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับผม โอเคครับที่นี่ก็
สวัสดีครับผม
ครับ